ให้ทายเมนูอาหารจากภาพ
ดูคลิปนี้ปุ๊บสามารถติดต่อมาเป็นแบบผัวพวกเราได้อย่างเงี้ย
กูเดินไปทำกับข้าวให้เลยก็ได้ค่ะ อร่อยไหมล่ะ ไม่อร่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะกลับเข้าสู่ช่องมด ณปภัชค่ะ ใดๆก็คือวันนี้ดิฉันหลอกล่ออีโฟมาโดยที่ยังไม่ได้บอกมาเลยว่าให้มันมาทำอะไร
อยู่ดีก็โทรมาโฟโฟมาถ่ายคลิปกันไหมกูก็มาเนี่ย
ก็จะได้เซอร์ไพรส์เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามากับช่วงใหม่
ช่วงไหนเหรอวะ ใจนี่คิดว่ามา Q&A เลยนะ
โนแต่วันนี้เรามาช่วงใหม่ชื่อช่วงว่าใครทำใครกิน ใครทำใครกิน
อย่าบอกนะทำอาหารกูทำอาหารไม่เป็นนะเว้ย
ไม่คือกูคิดไว้แล้วว่าเราเนี่ยอายุอานามก็เท่านี้แล้วมันก็ต้องมีแบบ
แต่ทำไมยังสวยอยู่
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเราก็ต้องมาโชว์ฝีไม้ฝีมือในการทำครัวเป็นแม่ศรีแม่เรือน
ก็คือเตรียมตัวออกเรือน
ออกเรือนหรือเปล่าก็ไม่
ก็คือดูคลิปนี้ปุ๊บสามารถติดต่อมาเป็นแบบผัวพวกเราได้อย่างเงี้ย
ไม่ได้ ไม่ใช่แต่ว่าไอ้นี้เนี่ยคือไม่ใช่ว่าแบบอยู่ดีจะโยนมึงเข้าครัวนะไม่ใช่
อ๋ออยู่ดีถ้าคือมึงโยนกูก็ไม่ทำหรอกค่ะกูทำไม่เป็นค่ะ
เราจะมีเกมเล่นกันก่อนคืออย่างนี้เดี๋ยวเราจะมีภาพแล้วให้ทายเมนูอาหารจากภาพ
มึงไม่รู้จักกูซะแล้วมด การเล่นเกมอ่ะโดยเฉพาะต้องเอาชนะมึงเนี่ยมึงไม่ต้องห่วงเลยมด
โอ้ ยสู้ตายมากอีโฟเนี่ยขอบอกเลยแล้วเราจะมีกระดิ่งอันนี้ให้กด
ไม่ได้ว่าขายของหรืออะไรนะ
ไม่ได้ขายของอันนี้เนี่ยคือเราจะให้กดกิ่งซึ่งเราต้องแย่งกันตอบ
เห็นคำใบ้ปุ๊บใครตอบได้คือกดกิ่ง
กดกิ่งแล้วคนที่ตอบถูกไม่ต้องทำอาหาร
บอกเลยงานเนี้ย
ไม่ต้องทำอาหาร
ทุกคนขาขอเสียงเชียร์โฟนเลยค่ะ ไม่แต่ชอบอีมดนะ
แต่ช่องกู
ขอเสียงเชียร์จากกูเลยวะ
ทุกคนขอเสียงเชียร์มดเลยค่ะ
โอ้เฮ้ยแต่ช่องเขาไง
โอ้ ย ช่องกูไงอีควีนช่องกูให้เกียรติกูหน่อยแล้วถ้าเกิดตอบถูกใช่ไหมไม่ต้องทำแต่อีกคนที่ไม่ได้ตอบหรือตอบไม่ถูกต้องเป็นคนทำใช่
ช่องเขาไง ต้องเป็นคนทำเมนูนั้นที่เราทายกัน
แล้วมีสูตรมาให้
อ๋องั้นก็สบายสิมีสูตรมาให้
โนจ้ะให้อ่านสูตรจำแล้วไปทำโดยที่ดูสูตรไม่ได้แล้ว
อุ๊ย
ให้มันดูท้าทายหน่อยสิวะแต่ทำออกมาอร่อยอะไรกูไม่รู้นะว่าตอนทำห้ามชิม
ห้ามจิ้มด้วย
ห้ามชิมด้วย
อีมดโทษทีนะรายการนี้มึงทำมาเพื่ออะไร กูขอถามแค่นี้เลยอ่ะ
กูพูดเลยนะว่าเพื่อความสนุกล้วนๆ
มึงทำมาเพื่อแบบสนองนี้ตัวเองหรือมึงทำมาเพื่ออะไรอ่ะ
เพื่อความสะใจไงเพราะว่าก็มีหลายคนมาบอกว่าอยากเห็นพี่โฟทำอาหารเหมือนกัน
แล้วสารแนมาเป็นอะไรช่องเขา
ไม่ ใช่ไม่ใช่ไม่ได้มึง
อ๋อ โอเคอ่ะได้เรื่องท้าทายไม่เคยยอมไปแล้วมา
มาเริ่มจาก
แล้วจากเต้นไหมเพลงมา
ตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงพ่อ
อ๋อโอเค
มาทำอาหารอ่ะมาเริ่มกันที่ภาพถ่ายภาพแรกกันก่อนเลยดีกว่าเมนูแรกของวันนี้
อ่ะ
มา
แล้วเดี๋ยวควีนนับ1
นะ
2 3แล้วแยกแล้วกดนะ
คือกูว่าอันนี้ง่ายมากเลยนะมันไม่ได้ยากเลย
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยว กูชอบจริงๆเอางี้กูเดินไปทำกับข้าวให้เลยก็ได้ค่ะ
มด ควีนเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราโกงมึงไปทำอะไรอย่างนั้น
โฟแต่ถ้าเรื่องจริงเราทำแล้วให้มดกินดีกว่านะ
เอามานี้ไว้ที่กูก็ได้มา
เราจะได้ไม่ต้องกินไง
อุ้ยนี่
หนึ่งสองสอง
โอ้โหมึงเล่นปาดตรงโต๊ะไปตรงนู้นกดไม่ได้ก็แย่แล้ว
เขาไม่ได้มีกติกาห้ามปัดเขาพูดอย่างเดียวว่าให้กด
แล้วข้างหน้ากูจะตั้งกติกาเพิ่มหน่อยว่าห้ามปัด
อ้าวไม่ได้บอกกูไม่รู้ กูกดได้ก่อนขอทายว่า
ว่า
ข้าว
ข้าว
กะเพรา เนื้อสับไข่ดาว ขอเสียงตบมือให้โฟเลยค่ะ
ยังค่ะเราดูเฉลยก่อน
เฮ้ยโฟกูถามจริง
อะ
คุยดิเพื่อนมึงป่ะ เป็นเพื่อนมึงเปล่าวะ
อีควีน
อ๋อเหรอ
มึงต้องลงอีมดสิอ่ะเฉลยเลยเฉลย
มาดูคำเฉลยว่าถูกไหม ถูกต้องนะ ถูก
เอาจริงปะทีมงานมึงอะคิดว่ากูโง่ใช่ปะต้องคิดว่าแบบกูแบบสมองกูคือไม่ได้อะแต่ว่าเขาไม่รู้อะไรซะแล้วว่าเรื่องแบบนี้กูเก่งมาก
โอเคได้เดี๋ยวเจอกันเทปหน้า
อ่ะโอเคอันนี้ไปทำสวยอันนี้นั่งสวยๆรอ
รอกิน
รอชิม
กินสมมตินะพอเรากินปุ๊บรู้สึกว่าอีไม่อร่อยเอาข้าวโปะหัวอีมด
เออ กินได้ก็กินกินไม่ได้เคลี้ยงใส่มดไปเลย
แต่ถ้าเกิดเวลามันทำเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรได้เหมือนกันนะ
ส่งอีมดไปดูสูตรไปทำอาหารในครัวจ้า
โอ้ย เอาล่ะคือตอนนี้คืออีโฟก็คือส่งดิฉันเข้าครัวมาแล้วแล้วก็พร้อมสูตรเอาล่ะโอ้โห อีอย่างวะเนี่ย
มึงไม่ไหวก็บอกเขาไม่ไหวเลยนะแล้วก็เอาหัวตัวเองโขกโต๊ะแล้วออกมา
ได้อยู่มาลองดูอ่ะคืนสูตรค่ะไม่ต้องดูแล้วง่ายมากกะเพราอันดับแรก เปิดเตาให้ได้ก่อน เอี้ยมันใช้ไงวะ อ่ะหลังจากที่เตาเปิดไม่ได้แล้วหนึ่งฉันก็ต้องย้ายมุมมา ไม่ไหวบอกไม่ไหวอย่าฝืนกับตัวเองเลยนางมดเอ้ยอ่ะเริ่มอันดับแรกเปิดเตาก่อนเดี๋ยวคั่วพริก เอาอีเหี้ยเตาพังอีกปะเนี่ย อ่ะได้แล้วคั่วพริกใช้ไฟกลางต้องใส่หมดเลยปะวะ
ตามสูตรนะแม่สูตรเขาบอกว่าอะไรล่ะ
ตามสูตร
อ่ะ
น่ากลัว
ใส่แม่งเข้าไปนั่นแหละแล้วมันดูยังไงวะว่ามันกรอบแล้วอะ
เอานิ้วแตะลงไปดิ
มึงลองเอาติ้งมาแตะนะ
ไม่ได้มีหน้าที่ทำค่ะ
สีมันจะเข้มขึ้น
อ๋อ
จากแดงมันจะกลายเป็นเขียวเลยนะลองดู
แต่ประเด็นคือมันใช้หมดนี่เลยหรือเปล่าเนี่ยสิ
โฟเป็นคนกินเผ็ด
โฟเป็นคนขี้เผ็ดโอเคใส่หมดเลยตำพริกดีกว่าแต่ว่ามันต้องใส่พริกเยอะขนาดไหนวะ
เขาก็ถึงไงนี่ไงเปิดพัดลมให้อ่ะ อยู่นี่ไง
พอป่ะ
ใส่เผ็ดเผ็ดเลย
เออ
สอง
ใส่ไม่เผ็ด ยี่สีพริกน่ากลัวสัตว์โฟตาย
แต่สมมติทำแล้ว
ตาย
มาทำให้กูกินเลย
ตาย
อาจจะได้แบบง่าย
โห แค่ได้กลิ่นก็แสบจมูกแล้วตอนเนี้ย
โยนหน่อยโยนหน่อย
ได้แค่นี้แหละได้แค่ตุ๊บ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 แค่นี้แหละ ต่อไป
ไม่อยากให้ทิ้งอะเสียดาย
ทำไข่ดาวอยากได้ไข่ดาวกรอบหรือไม่กรอบ
เอาให้มันแดกได้พอตอนเนี้ย
โอ้โหกูทำไข่ดาวทุกวันนะคะอย่ามา
งั้นก็คือข้างในของไม่สุกข้างนอกของกรอบ
เยอะไม่ต้องแดก เรียบร้อย โฟเสร็จแล้ว อ่ะใดๆคือกะเพรากูเสร็จและไข่ดาวกูก็เสร็จแล้วแดกได้แดกไม่ได้เรื่องของมึงแล้วโฟกูทำได้แค่เท่านี้จริงๆไปเดี๋ยวให้โฟมันกิน มาค่ะ กระเพราเนื้อนะคะรางวัลคนตอบถูกค่ะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวมึงทำให้ใครกินนะกูถามก่อน
ค่ะ
ไอ้เหี้ยคือมันคือกูพูดจริงๆกูทำใจที่จะกินไม่ได้
ทำไม
มันดูเผ็ด มันดูเผ็ดมากซึ่งโฟไม่ค่อยกินเผ็ดเตือนเนี้ยกูก็ไม่รู้ว่าตามสูตรหรืออีมดแกงกู
อีโฟตาย
ถ้าเกิดสมมติทำแล้ว
ตาย
มาทำกูกินเลยกูคิดถูกหรือคิดผิดวะที่กูทายถูก
ตาย
อีควีนช่วยบอกกูหน่อย
บอกแล้วว่าทายผิด
ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
สู้ๆนะ
ถ้าเกิดแบบเกิดอะไรขึ้นกับเราอ่ะก็คือฟ้องช่องอีมดหน่อยนะขออนุญาตดมกลิ่นก่อนพิสูจน์กลิ่นก่อนว่ามันคือกะเพราไหม
พิสูจน์สิพิสูจน์สิ
อุ้ยกลิ่นพริกไทยแรงเหมือนกันเนาะ โทษทีนะกูพยายามจะเขี่ยพริกแต่พริกอะมันแทรกอยู่ทุกแบบอนูของเนื้อ
นี่ไงมึงฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้อะฝั่งนี้
พูดถึงหน้าตาด้วยการจัดจานไข่ดาวเป็นยังไงข้าวเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เออ
ก็ตามที่เห็นแล้วค่ะมึงใจไม่ดีเลยอะทุกคน
กูว่าลดไม่ได้พูดตรงกูว่าลดไม่ได้
อีโมต้องเขาให้ดูสูตรอะทำไมไม่ดูสูตรล่ะ
อ่ะคืนสูตรค่ะไม่ต้องดูแล้วง่ายมากกะเพรา
นาทีความเป็นความตายของโฟนในวันนี้นะคะทุกคนไปพร้อมกันนะคะ
ไปค่ะ1 2 3
อร่อย
อ่ะมึงลองเลยอ่ะมึงลองเลยอ่ะ
อธิบายอธิบายดิอธิบายดิ
เอาโกลองตบไข่ดาว
มันเผ็ดเหรอ
ความรู้สึกของฉันคือหนึ่งเลยนะเผ็ดสองคือพริกไทยหนามากกูมีความรู้สึกว่าเหมือนกูกินพริกไทยเล่นน่ะแล้วก็เค็มมากด้วย
อร่อยไหมล่ะ
ไม่อร่อย มึงผิดสูตรปะเนี่ยจากที่แบบดูมา
เอาจริงๆป่ะเอาพูดตรงๆนะกูจำสูตรไม่ได้ง่ายมากกะเพรา
ลองไข่ดาว
ลองไข่ดาว
ลองไข่ดาวให้มดหน่อยเพราะว่าเขาแบบ present ไข่ดาวตอนนี้ที่
ไข่ดาว
request ไปก็คือขอเยิ้มๆเดี๋ยวจะดูนะคะว่าทำถูกโจทย์ไหมเยิ้มไหมเดี๋ยวเราจะตัดมา อ่ะเยิ้มนะทุกคนว่าไม่ได้นะอ่ะกินไข่ดาวอีมดหน่อยวะแต่ขอไม่ตักโดนแบบพวกกะเพราเลยเนาะ ไข่ดาวอร่อยสุดตบมือให้หมด
จบมือให้ สรุปกูว่าทำให้ข้าวไข่ดาวก็จบแล้วเอาจริง
มึงเอาจริงๆเพราะทีนะรายการนี้ทำเพื่ออะไรแล้วเหมือนเรากินแล้วเราได้อะไรอ่ะแล้วแบบ
น่ารักจะตาย
มันมีรางวัลของรางวัลให้กูหรืออะไรไหมอ่ะไม่มีเลยเหรอ
อ๋อไม่มีไม่มี
เพราะว่าต้องมีการทำโทษอีมดคือทำอาหารไม่ตามสูตรเอาสูตรมา
อ่ะไม่กูจะบอกให้ว่าน้ำปลากูใส่น้อยกว่าในสูตรอีกนะ
เหรอ โทษทีนะสูตรเนี้ยมึงนั่งเทียนแล้วได้มาหรือว่ามึงไปดูมาจากในเน็ต
กูจะบอกให้นะว่า
มันเค็มมาก
พริกไทยกูก็ใส่นิดเดียวแค่นี้เลย
เหรอ
อันเนี้ยกูใส่น้อยกว่าที่เขาให้มาอีกนะ
ไม่รู้แต่รู้ๆคือมึงต้องโดนลงโทษวอนชาวเน็ตนะคะพิมพ์คอมเมนต์หน่อยว่าจะลงโทษมดยังไงดีการที่ทำอาหารออกมาแล้วไม่เป๊ะตามสูตรแบบเนี้ย
กูพูดตรงๆเลยนะว่าเดี๋ยวรอถึงตามึงก่อน
<laughs> เอาเป็นว่าเราขอจากด้วยการไปล้วงคอหนึ่งทีแล้วขอปิดรายการเลยดีกว่ามดคือไม่ไหว
ลงคอหนึ่งที อ่ะพออ่ะแดกน้ำก่อนแดกน้ำ
ปิดรายการไปเลย โทษทีนะปิดรายการคือปิดอ่ะมึงไม่ต้องทำช่วงนี้แล้วก็ปิดไปเลยอ่ะ
อ่ะ ทำไม ไม่กูอยากเห็นมึงทำก่อนต้องให้เห็นมึงทำสักครั้งสองครั้งให้เป็นบุญปากกูบ้างอยากจะรู้นะ
เราโอเคค่ะงั้นเราเจอกัน
เค
EP 2เนาะเอางี้วอนขออีกแล้ววอนขอชาวเน็ต
EP 2 เดี๋ยวมึงวอนเยอะมากมึงวอนอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
วอนขอชาวเน็ตว่า
ทำไม
ให้กดไลค์เยอะๆนะคะแล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยแบบว่ามีความสนุกสนานบันเทิงนะคะแล้วก็ที่สำคัญใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะใครเป็นแฟนช่องมดอย่าลืมกดกระดิ่ง
แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากเห็นโฟทำอาหารคอมเมนต์มาอยากเห็นมากอยากเห็นคอมเมนต์นี้ว่าอยากเห็นพี่โฟทำอาหารอยากเห็นพี่โฟทำอาหา
ถ้าเกิดอยากเห็น
ร
EP 2เอางี้ดีกว่าขอให้ยอดวิวเกิน1 ล้านโอเคเราก็จะเห็น
เดี๋ยว
ปิดรายการเลย
ได้เหรอวะ เดี๋ยวแค่ได้เหรอวะเดี๋ยวก่อนได้แบบนี้ได้เหรอวะ
อ่ะงั้นไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย